อ้ายทองหยอด อ้ายทองหยอด น้ำหวานขอขี่หลังแน่ได้บ่ ได้บ่อ้ายทองหยอด น้ำหวานอยากขี่หลังอ่ะ เห็นบ่เคยเห็นบ่หนังเกาหลีนะนะ น้ำหวานอยากขี่ขี่หลังอ้ายทองหยอดขี่หนังเกาหลีน่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับพี่เลยน้ำหวาน พี่รำคาญน้ำหวานจริงๆเลยอ่ะมาขี่หลงขี่หลังอะไรไม่เอา โอ้ยรำคาญ บอกว่ารำคาญไงบอกว่าไม่ให้ขี่หลังไงไม่ให้ขึ้นหลังไม่เอา โอ้ยไปไกลๆได้ไหมน้ำหวานไปไกลๆพี่ทองหยอดได้ไหม เดี๋ยวพี่ทองหยอดงับก็ ตากับยายก็จะมาดุพี่ทองหยอดอีกว่าไม่ให้น้องเล่นด้วย
กะขี่หลังหน่อยเดียวบ่ได้ตินั่งลงซะแม่ ก็ย่อขาหลังลงคันบ่ย่อขาหลังลงน้ำหวานสิไปขี่ได้หรือโอ้ยเมื่อยแล้วเดี๋ยวน้ำหวานกินน้ำจักคาวก่อน นั่งลง นั่งลงหน่อยเดี๋ยวน้ำหวานก็ขี่ได้แล้วเป็นหยังพี่ทองหยอดน่ะคือ บ่มีน้ำใจแท้ น้ำหวานขอขี่หลังซ้ำเนี่ย เป็นหยังจังบ่ได้ บอกว่าให้นั่งลงน้ำหวานให้นั่งลงคราวเดียวนั่งลงซะแม่ โอ้ยพี่ทองหยอดนี่นะน้ำหวานขอขี่น้อยเดียวนั่งลงย่อขาหลังลงนั่นน่ะน้ำหวานก็ขี่ได้แล้วเอ้า เนี่ยน้ำหวานขี่บ่ได้เนี่ยมันสูงรู้บ่ไอ้ทองหยอดน่ะโตสูงยังกะยักปักลันน้ำหวานโตน้อยเดียวเองมันขี่บ่ได้เนี่ยน่ะ ย่อขาหลังลงบ่ได้หรือ
ยังไงพี่ก็ไม่ย่อลูกแล้วก็ไม่นั่งด้วย ถ้าอยากขึ้นก็ขึ้นให้ได้สิ ก็บอกว่าอย่ามายุ่งไง ขึ้นไม่ได้แล้วก็ยังจะมาโวยวายอีก เดี๋ยวตากับยายก็จะมาดุพี่อีก น้ำหวาน ไปไกลๆเลยนะ พี่กัดเอานะ เดี๋ยวพี่กัดจะว่าพี่ไม่เตือนนะ พี่ไม่ย่อนะ บอกว่าให้ไปไกลๆไง น้ำหวาน ทำไมคุยไม่รู้เรื่อง พี่ไม่ให้ขึ้น
ก็ลองกัดบ้างแหน่ เพราะปันว่าเจ้าของรอหลายเนาะ นั่นทวดตัดขนให้นั่นเพราะปันแต่หมาเป็นขี้เหี้ยน เฮ้ย ผู้ใดเขาจะอยากเล่นน้ำมีแต่คนรังเกียจเท่านั้นล่ะขนแบบเนี่ย ทวดก็ตัดขนให้จังเป็นขี้ฮ้ายเนาะ ขี้ฮ้ายคัก น้ำหวานที่โตนซื่อๆเด้นี่ปานได้เป็นหมาขี้เหี้ยนอุ้ย ปานแต่จีอ่อนซ้อนเนาะ
น้ำหวาน น้ำหวานเป็นเด็กเป็นเล็กอะทำไมปากจัดอย่างนี้ฮะ ทำไมมาว่าพี่ทองหยอดเป็นขี้เรื้อนล่ะ พี่ทองหยอดไม่ได้เป็นขี้เรื้อนนะ ทวดตัดขนให้เฉยๆมันถึงด่าง ระวังไว้นะน้ำหวานทำไมอะปากน้ำหวานเนี่ยนะปากจัดมากเลยเป็นเด็กน้อยปากจัดพี่ทองหยอดไม่ชอบเลยนะน้ำหวาน
บ่มักก็ตามสร้างสิงึดซ้ำบ่กินน้ำซะ จำบ่ได้บ่ตากะยายน่ะนะ บอกให้ อ้ายทองหยอดน่ะ เล่นกะน้ำหวาน กินน้ำซะ ให้ใจเย็นๆแล้วอย่ามารังแกน้ำหวานเด้เห็นบ่น่ะมีดปังตอน่ะคันน้ำหวานฟ้องตากะยายขึ้นมาน่ะตากะยายเอามีดจามหัวเด้สิบอกให้ กินน้ำเข้ากินน้ำใจสิได้เย็นๆแล้วมาให้น้ำหวานขี่หลัง